สวัสดีครับ ผมปีเตอร์นะฮะ จาก Peter Watch Review นะฮะ วันนี้นะครับผมอยากจะมารีวิวตัว Seiko 5 Sports GMT รุ่นที่ออกมาสักพักนึงแล้วนะคะ ทีนี้ผมอะ ก่อนหน้านี้ผมก็มีบางท่านนะครับ มีหลังไมค์มาคุยกันส่วนตัวนะฮะว่าเอ๊ะจะมีซื้อรุ่นนี้มารีวิวไหมอยากให้ หยิบมาให้รีวิวนิดนึง มาเปรียบเทียบกับบางแบรนด์ที่มีอยู่ก็ได้นะฮะ คือทางผมก็บอกเ, เพื่อนคนนั้นไปนะฮะว่าจริงๆอ่ะผมก็สนใจนะฮะในส่วนของ Seiko 5 Sports GMT ที่ออกมาใหม่นะครับ แต่ว่าผมอยากได้เป็นตัว Limited Edition หรือเป็นตัวที่เป็นลักษณะเป็น Collaboration นะกับอื่นๆนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทาง Seiko จะออกมาไหม แต่ก็เฝ้ารอนะฮะ แต่ว่าพอผ่านมาหลายๆเดือนแล้วเนี่ยมันยังไม่มีนะฮะ ประกอบกับว่าผมก็คิดว่าเออไหนๆก็ไหนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมีแบรนด์อื่นนะครับที่ผมซื้อมาเหมือนกันที่เป็นเครื่อง เอ็น เอช สามสิบสี่ นะฮะ ซึ่งตัว Seiko ตัวนี้นะครับก็คือเครื่อง สี่ อาร์ สามสิบสี่ นะครับ ซึ่งทาง Seiko เนี่ยทำออกมานะฮะเป็น GMT นะครับ ซึ่งสามารถดูเวลาได้ประมาณ สอง ประเทศ แต่ว่าถ้าอยู่ในตรงนี้ลักษณะนี้อาจจะดูได้ถึง สาม ประเทศนะครับ อันนี้แล้วแต่การมองแล้วกันนะครับทำได้นะครับ ไม่ใช่ทำไม่ได้นะฮะ ก็ โดยพื้นฐานนะครับตัวนี้นะครับก็คือเป็น Seiko 5 Sports ซึ่งกันน้ำอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเนี่ย แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ทำออกมาเนี่ยก็ก่อนหน้านี้เนี่ย เพื่อนๆที่ใช้ Seiko ไฟว์ นะครับก็อาจจะซื้อตัว เอส เค เอ็กซ์ ที่เป็น body เอส เค เอ็กซ์ จากอาจจะสำนักการตกแต่งนะฮะอย่างเช่นผมไม่กล่าวชื่อดีกว่า ก็คือเขาขายนะฮะแล้วก็เราสามารถซื้อตัวเรือนนะฮะตัวเคสเนี่ยเอามา modify ได้นะครับ แล้วก็ใส่เครื่อง เอ็น เอช สามสิบห้า ปกตินะครับ ก็มาทำตรงนี้นะฮะหรือจะเป็น เอ็น เอช สามสิบหก ก็ได้นะครับ ที่เป็นโชว์วันวันและวันที่ด้วยนะฮะแต่ว่า เพื่อนๆก็จะมีการเปลี่ยนตรงนี้นะตัวขอบ bezel เนี่ยครับก็คือเป็นลักษณะเป็นแบทแมนอย่างนี้ก็คือตัวดำน้ำเงินอย่างนี้นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ คนที่จะเอามา modify นะครับคือเรียกว่าเล่นเล่นเล่นว่า mod นะฮะเอามา mod กันเนี่ยก็จะไม่ได้ตัวเครื่องที่เป็น GMT แท้ๆอย่างนี้นะครับเป็น GMT ประมาณนี้นะฮะที่ดูเวลาได้ สอง ประเทศเนี่ยแต่ว่าพอมา mod ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแค่สอง สามเข็มดีกว่าครับก็คือมีเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็เข็มวิเท่านั้น แต่ปัจจุบันเนี่ยทาง Seiko ทำออกมาแล้วนะฮะก็จะบอกว่าตัวเรือนนะครับก็คือพื้นฐานมาจากตัว Seiko 5 Sport นะครับก็ขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับก็เรียกว่าเป็นไซส์ที่เป็นออกสปอร์ตหน่อยครับแต่ว่า ท่ามกลางณตอนที่ผมอัดคลิปณวันนี้นะครับตัว Seiko 5 Sport เนี่ยก็ออกรุ่นมาใหม่ก็คือ สามสิบแปด มิลแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นตัว GMT นะผมแต่ผมก็คิดว่าอนาคตนะครับตัวเครื่อง เอ็น เอช สามสิบสี่ หรือตัว สี่ อาร์ สามสิบสี่ ที่อยู่ใน Seiko จริงๆเนี่ย ก็น่าจะเอาไปยัดลงในตัวเรือนตัว สามสิบแปด มิลเช่นกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอยากจะได้ตัว Case size ประมาณ สามสิบแปด แล้วเป็น GMT เนี่ยผมคิดว่าทาง Seiko น่าจะทำออกมา แต่เรามาเรือนดูเรือนนี้กันก่อนนะฮะซึ่งตอนที่ออกมาใหม่ๆเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยตัวนี้ก็จะมีออกมาสามสีนะครับก็จะมีสีสีนี้นะคือสีแบทแมนนะครับเป็นสีดำนะฮะแล้วก็เป็นสีส้ม ทีนี้ในส่วนตัวผมนะฮะผมมองว่าทั้งสามเรือนนี้นะครับตัวสามสีเนี่ยผมมองว่าผมอาจจะชอบตัวนี้มากกว่านะครับหนึ่งเพราะว่าเป็นหน้าปัดน้ำเงินเพื่อนๆเห็นไหมฮะหน้าปัดน้ำเงินนะครับก็อาจจะมีติดริ้วนิดๆนะครับหมุนนิดนึงก็เล่นแสงบ้างนะครับแต่ว่ามันไม่ถึงกับแบบ sunburst หรือ sunray ที่แบบแบบมากๆนะครับแต่ที่มันโดดเด่นตรงที่ว่าตัวขอบนี่ครับ ตัว insert bezel เนี่ยซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะ insert bezel เนี่ยทำจากเซรามิกไหมอ่ะเพื่อนๆดูนะครับมันเงานะครับเงาเลยนะฮะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เซรามิกครับ มันลักษณะเหมือนกับว่าทาง Seiko เนี่ยเขาทำพื้นด้านล่างนะครับทำเป็นสีนี้นะสีดำมันน้ำเงินนะแล้วก็มีการปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับน่าจะเป็นไม่กระจกก็เป็นอะคริลิกนะฮะเพื่อนๆเห็นนะฮะ มันก็จะเงาแวบๆนะครับบางมุมเนี่ยอย่างมุมเนี้ยเราจะเห็นว่าเป็นดำน้ำเงินนะฮะแต่บางมุมเนี่ยผมกลับไปดูนะฮะเห็นไหมฮะมันดำสนิทเลยก็เลยว่าเออเป็นลูกเล่นนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเป็นขอบ insert ตัวนี้นะครับเป็นเซรามิกเนี่ยเขาจะเห็นเป็นดำน้ำเงินปกติเลยแต่เนี้ยมันโหมีโทนสองสีนะฮะเรียกว่ากลายเป็นสีเดียวอย่างเงี้ยมันก็ดูแปลกตานะครับไม่เหมือนปกติเลยนะฮะแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยก็ทำจาก hardlex crystal นะครับก็มีความแข็งพอระดับหนึ่งเลยนะฮะแต่ว่าเขาจะมีการเจียนะขอบเห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นไหมตรงขอบนี้นะครับ อ่าเป็นขอบขึ้นมานิดนึงก็เรียกว่าถือว่าโอเคแล้วก็ใส่ตัวไซคลอปมาด้วยซึ่งตัวไซคลอปเนี่ยผมจะบอกว่างี้ฮะบางท่านก็ชอบบางท่านก็ไม่ชอบนะครับแต่ส่วนตัวผมนะครับผมมองว่ามีไซคลอปเนี่ยมันทำให้ดูวันที่นะง่ายขึ้นตัวขยายขึ้นเพื่อนๆดูนะถ้าเกิดเราไม่มีตัวไซคลอปนะครับผมดูนะฮะมันก็จะเล็กนิดนึงนะครับดูอาจจะดูยากนิดนึงแต่ว่าพอเป็นไซคลอปปุ๊บโอ้มันจะใหญ่ขึ้นเลยอันนี้ก็เรียกว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวขอบด้านในเนี่ยก็จะมีตัว สอง สี่ หก แปด จนถึง ยี่สิบสี่ นะครับก็เป็นการโชว์เวลาอีกนิดนึงนะครับเรียกว่า โดยรวมๆผมว่าโอเคนะถือว่าทาง Seiko ทำครั้งนี้มาทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็ตัวแม่ประยมเนี่ยมันไม่มีตัวการทำโลโก้แบบอย่างเช่นถ้าเป็นตัว S เนี่ยก็จะดูอีกแบบนึงนะแต่นี่ก็คือธรรมดาเลยก็เข้าใจได้ว่าเพราะว่าราคาเรือนนี้นะครับราคาตั้งนะครับตัว price tag อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคือทั้งสามสีเลยทั้งสีดำสีส้มและสีนี้นะเหมือนกันหมดเลยแล้วแต่เราชอบนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีลักษณะเป็นตัว crown guard นะครับก็คือปกป้องเม็ดประยมเต็มที่แต่ว่าตัวนี้นะครับไม่ใช่เป็น screw down crown นะครับก็คือคือกดไปปกติเลยนะฮะแล้วก็หมุนขึ้นลานที่ที่ตรงนี้เลยเลยคือตอนตั้งตำแหน่งแรกนะครับหมุนขึ้นลานได้ปกติแล้วครับแล้วก็พอหมุนพอเราเดินดึงออกมาล็อกแรกนะครับ อ่านี่เราล็อกล็อกแรกนะครับเราสามารถหมุนลงนะครับก็จะเป็นการปรับวันที่นะครับผมหมุนให้ดูนะฮะปรับวันที่อย่างเงี้ย แล้วหมุนขึ้นนะครับก็เป็นการปรับเข็ม GMT นะครับเป็นล็อกๆนะครับ อาจจะสังเกตให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าการปรับของเข็ม GMT เนี่ยมันจะเป็นล็อกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง อย่างตอนนี้ประมาณแปดโมงยี่สิบกว่านาทีใช่ไหมครับอาจจะผมลองตั้งให้เพื่อนๆดูนะครับว่าถ้าตั้งตรงๆเลยนะครับจะเป็นยังไงนะครับผมลองตั้งนะ อันนี้ก็หมุนเดินหน้าไปปกตินะครับ เดี๋ยวลองตั้งดูนะครับ เอา สิบโมงแล้วกันนะครับ อย่างนี้นะฮะ สิบโมงกับสิบโมงดีกว่า อ่าสิบเอ็ดโมงนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่ามันจะ ไม่ตรงตรงนี้นะครับสังเกตไหมอันนี้หนึ่งนาฬิกานะ มันจะไม่ตรงนะครับ แต่ พอเรากดไปปุ๊บเนี่ย แล้วถ้าหมุนปกตินะครับ หมุนปกติเลย เพื่อนๆดูนะฮะ ถ้าเอาที่สัก หกโมงเย็นนะฮะ เข็ม GMT ตัวนี้ก็จะตรงเป๊ะๆกับตำแหน่งหลักชั่วโมงเหมือนกัน ก็เรียกว่าการหมุนปกติก็คือตรงนะครับ แต่ว่าพอเราเข็มหมุน GMT นะครับเดี๋ยวผมดึงให้ดูอีกทีนะฮะ หมุนเข็ม GMT เนี่ย มันจะไม่ตรงเป๊ะนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะปกติของตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าพอหมุนปกติแล้วเนี่ย หมุนตั้งเวลาเนี่ย เข็ม GMT ก็จะตรงกับปกติเลย เห็นไหมสังเกตนะฮะ อ่ะ ทีนี้ผมจะให้ดูนิดนึงครับ อ่าโดยส่วนของสายนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยไปจับตัว เอส เค เอ็กซ์ นะครับ ก็เรียกว่ามีบางรุ่นที่ผมเคยสนเคยสนใจแหละสนใจดีกว่า แต่ผมยังไม่ค่อยชอบตัวสายของสาย Jubilee ของตัว Seiko นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้สาย Seiko เนี่ยมันจะดูก้องแก้งมากเลยนะครับ รุ่นก่อนนะฮะ แต่รุ่นนี้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอย่างนี้ สังเกตนะครับว่าอ่ะอย่างนี้ดีกว่า มันจะมันจะไม่ย้วยอะครับ เรียกว่ามันดูแข็งแรงขึ้นแล้วก็ระยะตัวเนี่ย tolerance นะครับ มันจะค่อนข้างกระชับมากขึ้นนะครับ แล้วก็งานเนี่ยตัวนี้เป็นสายลักษณะเป็นเป็นลักษณะเป็น solid นะฮะ solid แต่ละอันเลยนะ แต่ละลิงก์แต่ละลิงก์นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวไอ้ลิงก์เนี่ยก็จะเป็น solid เช่นกันนะครับ ก็เกาะอย่างนี้ด้านหลังเนี่ยตัวเครื่องก็เป็นแบบฝาใสๆนะครับ แล้วก็โชว์การทำงานของเครื่องตัว สี่ อาร์ สามสิบสี่ เลยนะ ก็บานพับนะครับก็เป็นแบบนี้บางๆนี่ตรงนี้นิดนึงนะฮะ พอกดปุ๊บเนี่ยจะเป็นบานล็อกบานล็อกแบบสองชั้นนะครับ กดไปปกติ แล้วเวลาเปิดก็คือแกะปกตินะฮะ แล้วก็อย่างนี้มานะครับ ทีนี้ผมอยากจะคุยเรื่องของการตัดสายนิดนึงละกัน ให้เพื่อนๆสนสังเกตนิดนึงนะครับ อย่างเรื่องนี้นะครับ การตัดสายเนี่ยเพื่อนๆดูนะฮะว่ามันจะไม่ไม่ใช่เป็นการตัดสายแบบลักษณะคือขันสกรูนะครับ จะเป็นการตัดสายแบบการใช้ตอกนะฮะเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงแล้วกันนะอ่ะผมขออนุญาตวางนิดนึงนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเรือนนี้ที่ผมตัดมาเนี่ยผมใช้เครื่องมืออย่างนี้ อ่ะ เพื่อนๆเห็นไหมฮะผมจะมีตัวนี้ด้วย จะมีตัวไอ้พลาสติกแรปนะครับ ที่มากับตัวนาฬิกาตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวสายนี้ แล้วก็มีตัวนี้ฮะ ตัว คอนนะครับ ทีเนี้ยเวลาตอกเนี่ยคือจริงๆอ่ะผม ทำไปแล้วนะครับทำเองนะครับ ก็จะได้ตัดสายประมาณนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ อย่างตัวนี้นะฮะ ตัวข้อมันนะครับ เวลาเพื่อนๆตอกนะครับ ตอกเองนะครับ ถ้าเกิดไม่ไม่เป็นก็ให้ที่ร้านตอกให้เวลาซื้อให้เขาตอกให้นะ แต่ว่าถ้าพอตัดเองเป็นนะครับ ลองตัดเองก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราตัดเองเนี่ยเราจะระมัดระวังมากๆเลยนะ เพราะว่ากลัวนาฬิกาเป็นรอยใช่ไหมฮะ ก็เวลาตอกปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตัวนี้สังเกตตรงนี้ฮะหมดมันจะกลมๆหัวกลมๆ แต่ตัวนี้มีปลายลักษณะเป็นมีแฉกใช่ไหมฮะ ไอ้กลมๆเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้ครับ มันอยู่ฝั่งนี้สังเกตตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ กลมๆอยู่ฝั่งนี้เนาะหมดเลย เวลาตอกก็คือใช้ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ ตัวเนี้ยหัวเนี่ยผมวัดได้ประมาณหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ก็คือใส่เข้าไป แต่ว่าเวลาตอกเนี่ยแนะนำว่าตัวสายไอตัวพลาสติก wrap ที่ wrap มากับตัวนาฬิกาเนี่ยเราพับอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ตอกไปอย่างนี้ ตอกนะครับ ใช้ตัวค้อนตอกเนี่ยนะฮะ ตัวนี้นะ แต่ใช้ฝั่งนี้นะครับ ไม่ได้ฝั่งที่เป็นพลาสติกขาวๆนะ เอาฝั่งที่เป็นโลหะนะครับ ตอกตอกไปนะครับ มันจะหลุดโดยใช้หาผ้าตัวนี้มาวางมาลองนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อให้ ตัวนาฬิกาตรงนี้ไม่เป็นรอย ตัวข้อต่างๆไม่เป็นรอยนะ คือตัดออกมาแล้วเนี่ยผมยกออกนิดนึงนะครับ อย่างตัว ตัวสายตัวนี้นะครับ ที่ผมตัดมาเนี่ย ผมบอกว่าผมตัดฝั่งนี้นะครับ เรียกว่าตัดฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งหกนาฬิกาเนี่ย ผมตัดไปหมดเลยนะครับ เหลือแค่ตัวข้อที่ต้องต่อสุดท้ายนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ฮะ ที่ผม ตัดอย่างนี้ เพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาเราใส่มือข้อมืออย่างนี้นะฮะ อย่างข้อมือของผมนะ เจ็ดจุดสองห้า นิ้วนะครับ พอเราตัดสายตรงนี้ ถ้าเกิดเราเหลือสักข้อนึงนะครับ มันจะทำให้ตัวนี้มันล่นมานี้อีก เพื่อนๆสังเกตไหมฮะ การที่เราตัดสายตรงนี้ให้มันสั้นสุดตรงนี้นะครับ ทำให้ตัวบานพับตรงนี้นะฮะ ผมแกะเป็นดูนิดนึงฮะ บานพับตัวนี้ มันอยู่ประมาณ ข้อข้อมือเราตรงกลางๆ มันจะไม่เอียงไปฝั่งตรงนี้ มันจะทำให้การรักษาการใส่นาฬิกาเนี่ย มันจะอยู่บนข้อของเราปกติเลย คืออยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มาตัดสายสายฝั่งนี้นะ ก่อนตอนแรกเนี่ยผมก็ตัดฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูว่าฝั่งนี้ตัดตัดเท่าไหร่ ก็มาดูทีฮะ แนะนำตรงนี้อีกนิดนึงครับ เป็นทริคเลยนะฮะ คือถ้าจะให้ร้านตัดก็ดีนะครับ หรือเราตัดเองก็ดีนะครับ สังเกตนะครับ ข้อนี้นะครับ มันจะแบนๆ เพื่อนเห็นไหม ตรงนี้ข้อสุดท้ายนี่นะ มันจะเป็นแบนที่ติดกับตัว buckle ตัวนี้นะครับ มันแบนๆนะฮะ สังเกตนะครับ มันจะไม่เหมือนตัวข้อตัดมา ข้อตัดมาเนี่ยจะเป็นโค้งๆนะครับ โค้งๆ แต่ตัวนี้มันจะเป็นแบนหน่อยนะครับ ก็แนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่มาเนี่ยมันจะอยู่ข้อสุดท้ายนะครับ แล้วก็สายเนี่ยยาวอย่างที่ผมผมให้ดูตะกี้นะฮะ ผมจะเลื่อนตัวนี้นะครับ เข้าไปหนึ่ง หนึ่งจุดนะครับ ก็คือหนึ่งตัว micro adjust นะครับ เขาให้มาสี่รูนะ เขาเลื่อนมาในหนึ่ง หนึ่งรูนะฮะ แล้วก็เพื่อให้หลบตรงนี้ไหมฮะ มันจะพอดีสวยมากเลยนะ มันจะลักษณะว่าอยู่ข้างในละ แล้วเราค่อยทำการตัดนะ หลังจากที่เราตัดตรงนี้แล้วนะฮะ เราก็มาตัดตรงนี้เหลือว่าจะกี่ข้อ ก็เอาไปว่าผมว่า ตัดออกไปฝั่งฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง สิบสอง นาฬิกาเนี่ยตัดออกไปอีก สอง ข้อนะครับ ก็เรียกว่ารวมๆแล้วเนี่ยตัดออกประมาณนี้ครับ ก็กี่ข้อครับสอง สี่ หก ประมาณ หก ข้อตัดออกไปอ่ะผมอยากให้ดูน้ำน้ำหนักของนาฬิกานะครับ ที่เอาเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะเนี่ยครับ ดูนะครับ อันนี้ผมก็มีเครื่องชั่งอยู่แล้วนะส่วนใหญ่เครื่องชั่งนี้เอาไปชั่งอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆดูนะอ่ะตอนมานะครับ เท่านี้ครับ ดูนะฮะเพื่อนๆ ตอนมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กรัมนะครับ ทีนี้เวอร์ชั่นข้อมือผมนะครับ พอตัดออกแล้วเนี่ยนะครับ เหลือเท่านี้ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสาม กรัม ก็ถือว่านาฬิกาพอมีน้ำหนักใช่ไหมครับอ่ะผมก่อนที่จะให้ดูน้ำหนักเรือนถัดไปที่ผมจะมาเปรียบเทียบไปดูนะอ่ะผมให้ดูนี่เรือนนี้ครับ เพื่อนๆดูนะครับ อย่างเรือนนี้นะครับ คือผมกำลังพูดถึงข้อแตกต่างของตัวเครื่องนะครับ อย่างเครื่องตัวนี้ตัวนี้ของทาง Pagani Design นะครับ ไหนๆดูคลิปผมแล้วนะครับ ก็อยากให้มีประโยชน์นะฮะตัว เครื่องของ Pagani Design ตัวนี้นะครับ ยังไม่ใช่เป็นตัว เอ็น เอช สามสิบสี่ นะครับ ยังเป็นเครื่อง ดี จี นะครับผมให้ดูด้านหลังเลยนะครับ เป็นเครื่องของทางประเทศจีนอยู่นะครับ คือถ้าเพื่อนๆเคยดูรีวิวของผมนะครับ จะเห็นเลยว่าเรือนนี้จะเป็นเครื่องของจีนนะครับ เห็นไหมฮะ มันยังไม่ใช่เครื่องของทาง Seiko นะที่เขาขายมาเป็นรหัส เอ็น เอช สามสิบสี่ นะครับ สิ่งที่ผมอยากให้เห็นตะกี้ผมปรับเรือนนี้ให้ดูแล้วนะครับอ่ะผมปรับเรือนนี้ให้ดูนะครับ เพื่อนๆดูนะฮะ คือถ้าใครไม่เคยดูคลิปผมนะครับ ก็ลองไปดูเรือนนี้ได้นะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็น screw down crown เหมือนกันนะผมขันออกนะครับ เป็น ลักษณะสำหรับคนข้อมือซ้ายนะครับ คือถนัดซ้ายก็ใส่ข้อมือขวานะครับอ่ะผมดึงให้ดูนะครับ คือ ล็อกแรกนะครับ เรามาเนี่ยเราหมุนนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมไม่ไม่ค่อยถนัดมากเดี๋ยวผมดูนิดนึง ล็อกแรกมานะครับ สังเกตนะถ้าหมุนลงนะมันจะเป็นการปรับวันที่ เห็นไหมครับ อ่ะทีนี้ หมุนขึ้นเนี่ยเป็นยังไงครับ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมฮะ มันเป็นการปรับเข็ม จี เอ็ม ที นะครับ แต่ว่าปรับแบบลื่นไม่เปลี่ยนเป็นล็อกๆเหมือนตัวนี้นะฮะ ตัวเนี้ยมันจะปรับเป็นล็อกๆอ่ะผมปรับให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ไหนๆดูแล้วก็จะได้เข้าใจนะฮะว่ามันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมมีอีกเรื่องนึงด้วยนะ ให้ดูว่า GMT แบบ True GMT เป็นยังไงนะครับเพื่อนดูนะฮะ อันนี้ผมหมุนขึ้นนะฮะ เห็นไหมมันจะเดินขึ้นทีละล็อกทีละล็อกทีละล็อกอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับ ผมไม่ปรับละ แต่ถ้าเป็นของตัวเครื่องของจีนนะครับ อย่างเพื่อนๆเห็นนะครับตะกี้หมุนลื่นไปหมดเลย ก็คือถามว่า คือการปรับในส่วนของ GMT ของเครื่องจีนเนี่ย ถามว่าปรับแล้วมันคลาดเคลื่อนมากไหม ก็มีโอกาสคลาดเคลื่อนมาก ปรับยากนิดนึงนะครับเรือนนี้ อ่ะผมให้ดูเรือนหนึ่งครับ เรือนนี้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นของ Grand Seiko นะครับ อันนี้เป็น True GMT นะครับ คือ True GMT เนี่ยจะบอกว่าเวลาปรับเนี่ยมันปรับเข็มตัวชั่วโมงครับ เรียกว่าปรับกันเลยว่าถ้าเกิดเรือนนี้นะครับไม่ได้ใส่หลาย ๆ วันนะครับ แล้วมัน นอนนิ่งนะครับมันผมไม่เดินแล้วนะครับ ไม่มีลานหมดลานเนี่ย คือถ้าผ่านไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยวันที่มันจะไปเยอะใช่ไหมครับ การปรับตัว GMT ตัวนี้โอ้โหเรียกว่าปรับยากครับ ไม่ใช่ปรับง่ายเลยนะครับ เรียกว่าต้องปรับนี่อ่ะเพื่อนๆดูนะครับ หมุนนี้เลยครับ เดินหน้าอย่างนี้ครับ คือสมมุติถ้าวันนี้วันที่ สิบเจ็ด อย่างเงี้ย สมมติ สิบเจ็ด นะครับ สมมติ สิบเจ็ด ต้องหมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนคือ สอง รอบครับ ก็คือหมายความว่า หนึ่ง รอบคือ สิบสอง ชั่วโมง หมุนอย่างเงี้ย อ่า สองรอบครบ หนึ่ง วัน มันก็จะเปลี่ยนอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยเรียกว่าเป็น True GMT เพราะฉะนั้นการปรับตั้งเนี่ยก็จะไม่เหมือนตัวของตัว Seiko เลยนะครับ ก็คือเครื่องคนละเครื่องนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดว่าคนที่มี True GMT เนี่ย สมมติถ้าลืมลืมใช้หรือว่าไม่ได้ใช้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การกลับมาตั้งเวลาเนี่ย ส่วนใหญ่บางคนก็ไม่ค่อยไม่ค่อยทำ บางทีผมยังเป็นนะฮะ หยิบมาใช้เรือนนี้นะครับ ผมก็จะไม่ไม่ตั้งครับ ผมจะใช้ตั้งเป็นลักษณะเป็นแค่เวลาอย่างเดียวเวลาปัจจุบันเลย แต่ตัววันที่เนี่ย ผมไม่ได้ตั้งไม่ตั้งละ เพราะว่ามันหมุนเยอะครับ คือถ้ามันวันวันสองวันก็พอไหว แต่ถ้าหมุนแบบโอ้โหก็เป็น เรียกว่าเกือบเกือบเดือนอย่างเงี้ย อย่างวันนี้วันที่สามสิบเอ็ด ถ้าเกิดนี่มันตายวันที่ สามสิบ อ่ะตายตายวันที่ยี่สิบเก้าแล้วกันนะครับ เราต้องหมุนเยอะครับ กว่ามันจะถึงสามสิบเอ็ด สองวันใช่ไหมฮะ แต่ถ้ามันเลยไปล่ะ มันก็จะหมุนยาก อ่ะ ทีนี้กลับมาเรือนนี้นะครับ อ่ะ เรือนนี้นะครับ ก็เรียกว่าถ้าเพื่อนๆสนใจนะ ผมว่างานของเขาเนี่ยถือว่าโอเคเลย ถือว่าใช้ได้ด้วยราคาป้ายนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้ราคาก็น่าจะมีการลดลงมาในระดับหนึ่งแล้วนะ ก็ลองติดต่อทางตัวแทนหรือทางตัว Seiko Shop ได้นะฮะ ให้เขา ดูว่ามีตัวไหนที่ เพื่อนๆสนใจบ้างนะครับ มีสามสี แล้วก็อนาคตก็คิดว่าน่าจะมีรุ่นอื่นที่ เป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ที่ผมเห็นล่าสุดเนี่ย ตอนที่อัดคลิปนี้นะฮะ ก็จะมีลักษณะเป็น เอ็ม เอ็ม สองร้อย มาละ มีสามสีมาเป็นเครื่อง GMT เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเครื่อง หก อาร์ นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น สี่ อาร์ อยู่แต่นั้น หก อาร์ เนี่ยเรียกว่าก็เป็นเครื่องอีกระดับหนึ่ง คือระดับกลางของตัว Seiko แล้วนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ลองดูนะฮะ ผมใส่ให้ดูบนข้อผมอีกครั้งนึงนะครับ พอหลังจากตัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมดึงกระดาษนี้ออกก่อน ตัดออกแล้วนะฮะ เรียบร้อย ก็ สังเกตนะครับ คือ ตัวนี้ใส่ออกงานเนี่ย ผมว่าใส่ได้นะครับ แล้วก็ไปเที่ยวนะครับ เรียกว่าถ้าไปต่างประเทศนะครับ ใกล้ๆก็ได้ครับ เวียดนามอะไรเงี้ย หรือจะไปฮ่องกงเงี้ย คือการปรับตั้งเวลามันไม่ได้ยากละ เรียกว่าง่ายเลยนะครับ ผมว่าง่ายกว่าตัวเรือนที่เป็น True GMT จริงๆนะครับ ในแง่ของเรื่องของวันที่นะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของ เอ่อเวลาเนี่ย ผมว่า True GMT อาจจะดีกว่านิดนึงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด subscribe ให้กับ channel เราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามรับชม ไว้เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ